นักเรียนอย่าดื้อกับจารย์เข้าใจเป้า
โอ้ยเจอวัด
จะว่าอีกนานไหม
โอ้ เป็นอะไรเหรอเยาวภาทำไมดูเธอฉุนเฉียวแปลกๆไปอ่ะ
โมโหอารมณ์เสีย หงุดหงิด
ใจเย็นๆก่อนสิเคยได้ยินไหม คำโบราณเขาบอกว่า โกรธคือโง่ โมโหคือบ้าถ้าตากแดดจะเป็นฝ้าถ้าแก้ผ้าเราจะโป๊อะ และเขาก็ยังบอกอีกว่าเวลาโมโหอะต้องคิดก่อนพูดไม่ใช่สักแต่ว่าพูดออกมาเลย
พุทธบุตร นี่เธอหาว่าฉันพูดไม่คิดหรือไงฮะ
ไม่ใช่เยาวภา ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เธอลองนับเลขดูสิ ถ้าเวลาใจเธอร้อนน่ะเธอลองนับเลขดูก่อนแล้วค่อยพูด
แล้วถ้าคนนั้นเนี่ยอายุน้อยกว่าเราล่ะ
นับถึงสิบเท่านั้นพอ
แล้วถ้าคนนั้นเนี่ยอายุมากกว่าเราล่ะ
ถึงห้าสิบเท่านั้นพอ
แล้วว่าถ้าคนนั้นอะเป็นญาติเราอะ
นับถึงร้อยเท่านั้นพอ
แล้วถ้าคนที่ทำให้เราโกรธเนี่ยมันเป็นผัวเราล่ะฮะที่มันแอบไปกินข้าวกับกิ๊กเนี่ยดูสิเนี่ย ต้องนับถึงเท่าไหร่
แบบนี้ไม่ต้องนับจ้ะ ตบได้เลยจ้ะ
ไอ้พุทธบุตร
โอ้ยโอ้ยเยาวภาโอ้ขอโทษเยาวภาฉันฉันขอโทษฉันขอโทษ โอ้ยเยาวภา โอ้ย วันหลังจำไว้นะ ถ้าเกิดผัวมีกิ๊กไม่ต้องนับจ้ะตบได้เลย
Do you have boyfriend?
ฉันใช้มั้งฉันใช้มั้ง
ลองดิลองดิลอง Do you have boyfriend? นี่
เอ่อ Please stand up. Good morning teacher.
Sit up please. อ๋อ Sit down Sit down please ไม่พูดพร่ำทำเพลงลูกจ๋า ภาษาอังกฤษวันนี้ครูจะสอนการอ่านชื่อจังหวัดในประเทศไทย
ครูขาชื่อจังหวัดมันไม่ได้เรียกทับศัพท์เหรอคะครูแบบเชียงใหม่ก็เชียงใหม่อย่างนี้เลยนะคะครู
ถ้ารู้มากกว่าครูก็ไม่ต้องมาเรียนกันละมั้ง ดูกระดานค่ะลูก ในนี้ทั้งหมดคือจังหวัดในประเทศไทยเท่านั้นโอเค
โอเค
พร้อมถ้าเกิดตอบได้ก็คือยกมือตอบแต่ถ้านิ่งอึ้งนับหนึ่งถึงสามครูก็จะจิ้มแล้วนะ พร้อม Sleep on cigarette
ครูครับมันจังหวัดอะไรอ่ะ
cigarette cigarette อะ cigarette ก่อนเลยอะ cigarette นี่แปลว่าอะไร
บุหรี่ครับ
Sleep
ก็นอนครับ
ลองเอาสองคำนี้รวมกันสิ
นอนบุหรี่
ถ้าเกิดเอานี้สวมไปด้วยเอาอันนี้โอ้โหไม่ไม่หนักมาก
พอนอนทับบุหรี่ๆนอนโอ๊ย
เร็ว
นอนทับบุหรี่
ปรบมือ นอนทับบุหรี่ ปรบมือ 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 นายจะแปลเหมือนเธองงอะไร
คือมันมันไปนนทบุรีได้ไงครับผมงง คือ sleep on cigarette มันไม่น่าจะไปนนทบุรี
นอนนอนนอน
นอนนนทบุรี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 วะ
เออ ก็ครูบอกแล้วไงว่าอย่ามาเถียงกัน อันนี้คือ Book of War Book of War
พวกเรานี่มันเกมออกใหม่แล้ววะ
Book แปลว่าอะไร
หนังสือค่ะ
สมุด
ฮะครูครับ
อะไร
สมุดมันโน้ตบุ๊กเนี่ยครับ
โน้ตบุ๊กก็คือโน้ตบุ๊กปะที่เป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยใช่ไหม
เอานั่นไงกูว่าแล้ว
Book คือ
สมุด
War คือ
สงคราม
รวมกัน
สมุดสงคราม
ปรบมือค่ะ
คืออาจารย์เขาจะมาทางตับนี้ใช่ไหมล่ะเอาเตรียมตัวเลยพวกมึงนะเตรียมตัว
อ่านพร้อมกัน
One hundred
จังหวัดอะไร พลอย เธอเหมือนมีปัญหาเธอตอบครูมาสิ
ร้อยหนึ่งค่ะ
ในประเทศไทยมีจังหวัดร้อยหนึ่ง
ก็ one hundred มันก็แปลว่าร้อยหนึ่งอะครับครู
One hundred
ดุ
One hundred
ครูดุเหรอคะ
ร้อยร้อยดุ
อ๋อ
ดุดุภาษาไทย
ดุ
ดุอะไร
เอ็ดดุ เอ็ดเป้า
เอ็ดเอ็ด
ร้อยเอ็ด
พร้อมกัน
ร้อย
ร้อยเอ็ด
ปรบมือให้ตัวเองลูก
โอ้โห
เออเอวาบอกดุอะ
คำนี้ครูอยากให้นายก้าวตอบ
ครับคำ come back อะครับ
Come back
กลับมาครับครูใช่ไหมฮะ
จังหวัดบ้านเธอมีกลับมากลับมาเร็วก่อนที่จะกลับมาต้องอะไรก่อนมันต้องอะไรก่อนกลับมาเร็ว
ต้องไปต้องไปขาไปก่อนครับขาไป
ไปแล้วยังไง
ยูเทิร์นครับยูเทิร์น
จังหวะบ้านเธอยูเทิร์นอ่ะดูดูครูนะบอกไปพร้อมนะมาละเพื่อนเรามาแล้ว
มาแล้ว
เราเห็นแล้วเนี่ยเราเห็นแล้วเนี่ย
กำลังละ
สักพักหนึ่งนะ อ้าว
เลย เลย
พร้อมกันหนึ่งสองไป
เลย
ถูกต้อง
ไม่บอกเอวามากเลยเก่งเหมือนกันเลยอ่ะ
คำสุดท้ายถ้าใครตอบได้นะจิตพิสัยคนละแปดสิบคะแนนครูให้เลย อันนี้อ่านว่า
City
อันนี้อ่านว่า
Of
อันนี้อ่านว่าปิดท้ายด้วยอ่านว่า
ทู
ขึ้นเสียงสูงอีกนิดนึง
ต่อ
อันนี้อ่านว่า
City of
แปลว่า
นครนายก
ปรบมือ ชั่วโมงหน้าครูจะมาเพิ่มอีกยี่สิบแปดจังหวัด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาถูกทางแล้วค่ะไป
Please stand up. Goodbye
Teacher. Goodbye student.
ชอบแมวปะ
ชอบนะ
แมวแล้วเมาแล้ว ใช่ป่ะ อันนี้ไม่ใช่ อะไรนะ พลอยจ๋า
อ้าวว่าไงนิกกี้
เธอรู้ป่ะ ว่าเธอนี่มันน่ารัง
น่ารังเกียจเหรอ
รังเธอที่สุดอะไรนะพี่ รังนี่
เป็นเรื่องจริงนี่คือพังแล้วนะ เขาวิ่งไปนู่นแล้ว
ขอทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่ไม่ต้องพอเอาเสื้อ
ไส้เน่าวะเนี่ย
ฝากซักด้วย
โอ้ย
ฝากซักด้วย ดูเลยนะตัวเองเลย
โอ้ตัวเอง ตัวเอง
ฝากซักด้วย
พวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน